สวัสดีทุกคนค่ะ ก็เราพยายามไม่ให้เห็นมุมที่มันรกแต่ว่า ก็ไม่สามารถปกปิดได้นะ เพราะว่าข้างขวาก็รกมาก ข้างซ้ายก็รกมาก ตรงนี้ก็รกมาก ข้างล่างก็รกด้วย คือช่วงนี้เป็นช่วงสอบกับเคลียร์งานนะคะ เราเวลาช่วงเนี้ยเราจะโฟกัสแค่งานกับนอนงานกับนอนงานกับนอนจนไม่ได้โฟกัสแบบ space ข้างๆว่าแบบรกหรือไม่รกเนี่ยเราไม่มีเวลาเก็บเลย ก็วันนี้เราสอบ cal สอบคณิต แล้วก็สอบสังคม คณิตสอบตอน8:30แล้วก็สังคมสอบตอนบ่าย ใช่ สอบตอนบ่าย ก็ตอนนี้เป็นเวลา เท่าไหร่แล้ว 7:18ก็ เราจะ ตอนแรกว่าจะทวน แต่ก็คิดว่าทวนไปก็ไม่ได้อะไร เพราะว่าเรียนออนไลน์เราไม่ได้อะไรเลย
เราทำเสร็จแล้ว ละมั้ง น่าจะหมดละ ก็ คณิตเสร็จแล้วนะคะ รอบ่ายสังคม
ไคจูแนะนำ 1 2 3 4 4เอีย
มีแบบเป็นอนิเมะไหม
ยังไม่มีมันเป็นการ์ตูนใหม่ มันเป็นมังงะใหม่ อะไรวะ เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
นี่ไง
เขาซื้อแล้วเขาซื้อแล้ว จะบอกว่ามันหมดอะ วันนั้นเขายังเห็นเต็มเลย ไม่นะ เขาอยากได้เรื่องอะไรสักเรื่องนี่แหละ ที่มันจะเป็นปกข้างหน้าเป็นสีฟ้าผู้ชายกับผู้ชายนั่งด้วยกัน คนหนึ่งนั่งคนหนึ่งยืน เขาจำชื่อเรื่องไม่ได้
ไม่รู้จัก
มังงะมังงะ
ジョジョとキスをしたのかい？まだだよな。初めての相手はジョジョではない。
เอาของเขาก่อน ทุกคนค่ะ เราเคยทำคลิปหนึ่งที่เราจัดห้องใช่ไหม เราก็จะเห็นอัลบั้มของแดเนียล ก็คืออะไรเรื่องของขวัญวันเกิด เรื่องของขวัญวันเกิดได้ไหมไม่เป็นของขวัญที่เราจะให้กันตั้งแต่ <laughs> นานแล้วอ่ะ เพิ่งได้ให้อ่ะ เราได้เป็นกิฟเว่นนะคะ เป็นมังงะ 1-5เลย อันนี้ได้ มาราคา up นิดนึง แค่นิดเดียวจริงๆ up แค่50 บาท เราก็เลยโอเค 1-5 อันนี้ยังไม่แกะนะ เพื่อมารอรีวิวอย่างนี้เลย เอ้ยอันนี้เราได้นานแล้ว ตั้งแต่มันแบบยังไม่ถึงรอบเมทัวร์ เป็นโกโจซาโตรุนะคะ เป็นโนรุ อันนี้เพื่อนเราก็ซื้อให้ ของเราหมดแล้ว โอเค
เขาจำชื่อไม่ได้อ่ะ
เขาก็จำไม่ได้ เขาไม่รู้ด้วย ไม่เป็นไร ไม่มีใครดูหรอก
อันนี้เป็นอัลบั้มของแดเนียลนะคะ
โปสเตอร์นะ อันนี้ของ MV เพลงอะไรนะ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวหาก่อน
Antidote
Antidote ไปฟังกันได้นะคะ
อันนี้เป็นการ์ดนะคะ เห็นไหม จะเป็นสองหน้า
นั่นแหละ
แล้วก็มีของ อันนี้
อะไรวะ เป็นที่ซอฟคือเพื่อนเราชอบเทยซอฟ
เรียน
แล้วเลยซื้อให้ แล้วเราชอบผ้าเนี้ย มันเป็นแบบผ้าแบบหัวใจเราก็เลยเลือกอันนี้มาให้
อันนี้เป็นแก้ว แก้วอะไรวะ
เปิดดูสิ
น่ารักมากแบบมันน่ารักมาก น่ารักสุดๆเลย
ก็คือตอนนั้นเราสอบอะไรสักอย่างไม่รู้แล้วเราก็คอกันไว้ก็เลย แล้วเราก็ถามว่าแบบมันเหลือตังค์อยู่จะเอาอะไรเพื่อนเราก็เอาเป็นแก้วเซรามิก หมดแล้วเหรอหมดแล้วใช่ปะ หมดแล้วนะคะก็มีเท่านี้เฮ้ยของเรามีอยู่อันนึงเป็นอัลบั้ม Seventeen World B-Side ยังไม่ถึง
อันนั้นคือ อันนี้ภูมิใจมากเลยแบบแพงมาก500กว่า
ซื้อสมุดนี้มา อันนี้น่าจะเอามาสรุป ฟิสิกส์คิดว่านะ ยังไม่มั่นใจเหมือนกัน อย่างต่อมาน้องเราก็ซื้อนะคะ เป็นยางลบ มี Post-it ด้วย คือทุกคนเห็นตรงนี้ไหม ใช่ เราใช้ Post-it น้องเราหมดเลย จนมันเหลืออยู่แค่นี้เอง เป็นปึกอย่างเงี้ย ก็นั่นแหละ เราเลยได้ซื้อ Post-it มาให้มัน แล้วก็ Post-it อันนี้ใหญ่กว่าอันนี้นะคะ เพราะว่าเราแนะนำน้องไปว่า คือน้องเราเรียนสายเกาหลีใช่ไหม เรียนภาษาเกาหลี ก็ได้จดคำศัพท์เกาหลี ก็เลยบอกว่า เออ งั้นก็เอาอันนี้เลย มันใหญ่ดี แล้วก็มาแปะ แล้วก็อันนี้คือแบบ ตอนซื้อมาครั้งแรกเลยนะ แบบไม่ได้คิดว่ามันจะใช้ดีขนาดนี้ ก็คือเราเป็นคนชอบใช้ปากกาดำนะคะ ดูแบบเวลาสรุปอะไรเราใช้ปากกาดำตลอดเนี่ย ปากกาดำไม่ก็ดินสออยู่สองอย่างเวลาเราสรุปนะ แล้วแบบเราตอนนั้นเราได้ไป C1 ก็เลยไปหาปากกาดำมา แล้วก็แบบหยิบมามั่วๆ แล้วก็ชอบเฉยเลย ก็คืออันนี้แท่งที่3นะคะ ที่เราไปซื้อมาตุนไว้ พวกนี้นะคะ อย่างแรกเป็นไส้ดินสอแบบหลายๆสีอะเอามาไว้แบบวาดรูปอะไรเงี้ย นี่ก็เป็นไส้ดินสอเหมือนกันนะคะ ซื้อมาตุนไว้ ซื้อดินสอมานะคะ เป็นแบบซื้อเป็นดินสออีกแล้ว แล้วก็ไปซื้อสองอันนี้มา คือตั้งใจไปซื้อสองอันนี้ อันนี้เรามาสีเขียวๆนี้เราเอาไว้เก็บจดชีวะนะ ส่วนนี้ก็น่าจะบันทึก something สักอย่าง
ทุกคนคะ พรุ่งนี้วันที่ 8 ตุลา เป็นวันที่เราต้องไปฉีดวัคซีนนั่นเอง เย้
I like no blueberries in my ice cream cake. No air to breathe with that masking tape.
เริ่มเลย
มันเราเป็นแกะดำเลย
ปัญหาน้ำท่วม
เปิดแขนเสื้อขึ้นเปิดแขนซ้าย แขนข้างนี้ลง
และเมื่อเรากลับไปถึงบ้านแล้วนะครับ เราก็ต้องสังเกตอาการไม่พึงประสงค์หลังจากที่เราฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ หากมีปวดบริเวณที่ฉีด มีครั่นเนื้อครั่นตัวนะครับ มีไข้ขึ้นนะครับเหมือนอาการเหมือนไข้หวัด ให้น้องทานยาแก้ปวดลดไข้พาราเซตามอลได้นะครับ แต่ถ้าหากมีไข้ขึ้นสูงหนาวสั่น คลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรง ปวดศีรษะ